สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำวิธีการเช็คและแก้ไขปัญหา สตรีม OBS แล้วกระตุกได้ง่ายๆที่ควรรู้ครับต้องบอกว่าหลายคนครับสอบถามมาว่าพี่ก๊อฟครับเวลาเราสตรีม OBS แล้วมันมีกระตุกครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเราสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ไหมครับก็ต้องบอกว่าสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ครับโดยขั้นตอนในการเช็คนะครับเรามีวิธีการเช็คครับและวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวิธีการเช็คและการแก้ไขปัญหานั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเช็คนะครับและการแก้ไขปัญหา สตรีม OBS และกระตุกได้ง่ายๆนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าการ สตรีม OBS นะครับจะมีการใช้งาน 2 ส่วนครับส่วนแรกคืออินเทอร์เน็ตนะครับคือ bandwidth อินเทอร์เน็ตนะครับเวลาเราใช้งานคือเน็ตต้องแรงเหมือนกันนะครับที่เราบอกว่าเน็ตช้าเน็ตแรงเนี่ยมีผลกับการสตรีมนะครับต่อมาก็คือฮาร์ดแวร์ก็คือคุณสมบัติในการเข้ารหัสในการสตรีมขึ้นไปนะครับสองส่วนนี้แยกกันนะครับ เราสามารถเช็คยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับเริ่มต้นสมมติพี่ก๊อฟเนี่ยครับเปิด OBS อยู่นะครับพี่ก๊อฟสมมติว่าพี่ก๊อฟจะเริ่มสตรีมนะครับก็กด start stream นะครับเวลา start stream ปุ๊บเนี่ยให้เรานะครับสังเกตตรงนี้ครับเมนูด้านล่างตรงนี้นะตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ จะเห็นว่า 2 ส่วนครับมันจะบอกเรื่องของ CPU นะครับว่าทำงานเท่าไหร่ process ไปเท่าไหร่นะครับต่อมาคือเรื่องของตัวอะไรครับตัว bandwidth อินเทอร์เน็ตก็คือตัวนี้นะครับสองอย่างนี้คือเราต้องสังเกตตรงนี้นะครับเวลาเราใช้งานแล้วรู้สึกว่ามันกระตุกนะครับเรามาดูตรงนี้ อันดับแรกคืออยากให้สังเกตตัวอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเกิดขึ้นเป็นสีเขียวแสดงว่าอินเทอร์เน็ตเพียงพอนะครับ bandwidth ที่เราเซตตั้งค่าไว้ bitrate ที่เราตั้งค่าไว้เพียงพอแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นสีส้มเริ่มไม่พอแล้วถ้าสีแดงเนี่ยไม่พอเลยนะครับถ้าสีแดงเนี่ยคือเน็ตเราเนี่ยไม่เพียงพอหรือเราเซตไม่ตรงกับการใช้งานนะครับ ซึ่งให้เรานะครับไปดูในส่วนของอะไรครับลิงก์ด้านล่างได้ว่าเขามีคำแนะนำจากตัว Facebook กับ YouTube ว่าต้องเซตเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับเพื่อให้เหมาะเพียงพอกับการส่งข้อมูลไป 2 ก็คือ เวลาเราใช้งานเนี่ยเราต้องเช็คด้วยว่าอินเทอร์เน็ตของเรานะครับสมมุติเราต้องไปเช็คก็คือกดไปที่ Speed Test นะครับกดไปที่ Speed Test แล้วกดเนี่ยฮะทดสอบ พอเรากดทดสอบเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญไม่ใช่ดาวน์โหลดนะครับสิ่งสำคัญคืออัปโหลดนะครับเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยเราต้องดูว่าอัปโหลดของเราเนี่ยกี่เมกนะครับเพื่อจะเพียงพอกับการใช้งานหรือเปล่าณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยอัปโหลดปัจจุบันเนี่ยดีขึ้นนะครับอาจจะมากกว่า10เมก50เมก100เมกแล้วนะครับก็ถ้าเกิดใครที่มีอัปโหลดอย่างเกินกว่า10เมกขึ้นไปเนี่ยน่าจะเพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าถ้าใครที่มีอัปโหลดน้อยกว่านะครับ10เมกเนี่ยเรียกว่าน้อยมากไม่อาจจะไม่เพียงพอการใช้งานที่เป็นการสตรีมแบบ Full High Def ไปนะครับอันนี้อัปโหลดพี่ก๊อฟถึง300เมกเห็นไหมนะครับอันนี้เพียงพอเห็นไหมครับจะสังเกตว่านะครับพอพี่ก๊อฟใช้อัปโหลดเห็นไหม ตอนนี้มีการเช็คเห็นไหมอะไรไหมเห็นนะแดงเห็นไหมครับเพราะมันเป็นการรีด ตัว bandwidth อินเทอร์เน็ตไปไงนะครับมันก็เลยจะกระตุกเห็นไหมครับนี่คือความชัดเจนเลย นะครับถ้าเมื่อใดที่ network ของเราถูกดึงไปนะครับไปใช้ กับตัวอัปโหลดนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงมันเลยกระตุก ต้องยอมรับก่อนว่าขณะที่เราใช้งานเนี่ยต้องดูว่า bandwidth เพียงพอหรือเปล่านะครับ ถ้าสีเขียวเพียงพอเราก็มาดูที่ฮาร์ดแวร์แล้ว อันดับแรกก่อนดูอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ถ้าไม่ชัดกดมาที่ตัวนี้ครับ View นะครับ กดมาที่ Start กดมาที่ Stat นะครับ Stat เนี่ยก็จะเห็นกันว่าเนี่ยฮะมีการใช้งานนะครับ ถ้าสมมติมีแดงเห็นไหมกดแดงขึ้นมาให้เกิดอะไรขึ้น แสดงว่ามันไม่เพียงพอมีช่วงหนึ่งใช่ไหมครับ กด reset ลงไปหน่อยนะครับ เพื่อทำการ reset ใหม่นะครับ ว่ามันมีสัญญาณ drop ลงไปช่วงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คืออาจจะช่วยเรื่องอินเทอร์เน็ตได้นะครับ อันดับแรกคืออินเทอร์เน็ตผ่านไปแล้วนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตใช้งานได้ดีนะครับ แสดงว่าผลที่มันกระตุกมาจากฮาร์ดแวร์ของเราแล้วมาจาก performance เครื่องเราแล้ว ขั้นตอนในการดูยังไงนะครับ อันนี้พี่ก๊อฟต้อง stop ก่อน กดมาที่ setting ครับ วิธีการ setting ก็คือเข้ามาที่หัวข้อ output ครับ การ stream ของเรานะครับ เราจะมีการใช้งานฮาร์ดแวร์เนี่ยหลักๆ มีอยู่ประมาณ 2 แบบ โดยทั่วไปก็คือการใช้ตัวฮาร์ดแวร์นะครับ กับใช้ซอฟต์แวร์ stream นะครับ ใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยก็คือ x264 เป็นซอฟต์แวร์ stream ก็คือการเข้ารหัสโค้ดนะครับ โดยใช้ CPU ในการเข้ารหัสนะครับ อันนี้กดมาที่ x264 ปุ๊บนะครับ เราต้องตั้งค่า bitrate ให้เพียงพอนะครับ กับตัวของการใช้งานของเราที่เราต้องออกไปนะครับ ตั้งค่าก่อนนะครับ หัวข้อสำคัญก็คือตัวนี้ฮะ CPU using นะครับ present นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้แหละครับคือการตั้งค่า performance ของการเข้าไปการ present ออกมานะครับ เราต้องตั้งค่าลำดับนี้นะ ข้างบนสุดนะครับ คือใช้งาน CPU ในการเข้ารหัสน้อย ไม่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์ CPU process เยอะนะครับ ข้างบนสุดคือต่ำสุดนะครับ ล่างสุดคือเยอะสุดนะครับ อันนี้เราต้องเลือกให้เหมาะสมนะครับ อย่างเช่น เริ่มต้นแนะนำให้เลือกล่างสุดก่อนนะครับ สมมุติว่ามันกระตุกกระตุกเนี่ยเราจะได้ไล่ถูกนะครับ กดล่างสุดก่อนแล้วกด apply กดโอเค คราวนี้เรามา start stream ครับ ตอนนี้เราใช้ CPU นะ ใช้ CPU ก็คือใช้ซอฟต์แวร์ในการเข้ารหัสโชว์เข้าไป จะเห็นว่าเมื่อกี้ CPU เนี่ยพี่ก๊อฟ process ไปเนี่ยแค่1 1 1 ประมาณ 1%กว่าๆพอเราเปลี่ยนไปตรงนี้เห็นไหม CPU ไป 6.1 ใช่ไหมครับ เปอร์เซ็นต์เริ่มเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในขั้นต่ำก็คือไม่ถึง 10%นะครับ เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ย 10%ไม่กระตุกเพราะภาพมันก็คือออกมามันทำงานได้ แต่ว่าสีหรือความอิ่มของภาพเนี่ยมันจะไม่เยอะมากนะครับ คุณสมบัติภาพนะครับ เราต้องการให้มันสวยกว่านี้ เราก็ต้องปรับคุณสมบัติภาพ ตามเมื่อกี้ที่เราไล่ลงมาจากบนลงล่างนะครับ มาดูอย่างนึงก็คือเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าดูตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ให้ดูตรงนี้ด้วย CPU ที่ใช้งานอยู่เนี่ยให้เราดูที่ Task Manager นะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ ว่าเราใช้งาน CPU ไปเท่าไหร่นะครับ แนะนำว่าตอนนี้แค่กล้องนะ นี่แค่กล้องธรรมดานะ ยังไม่ใช่เล่นเกมนะครับ ถ้าสมมุติเราเล่นเกมเราต้องดู Task Manager ว่าพอเรา stream ไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า CPU ที่ใช้งานทั้งหมดเนี่ยมันเยอะไหมนะครับ มันใช้เกินกว่า 50-60%หรือเปล่า อันนี้มีผลนะครับ เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดใช้ CPU เยอะเนี่ยมันมีโอกาสกระตุกถ้าเกิดเราใช้งานอยู่นะครับ อ่ะ เรามาลอง stop ดูซิ เรามาลองเซตกันใหม่ เมื่อกี้พี่ก๊อฟเซตต่ำสุดถูกไหมครับ เนี่ยเซตต่ำสุดนะ คราวนี้พี่ก๊อฟจะเซตระดับสูงสุดเลยนะครับ สูงสุดเลย apply ออกไป โอเค แล้วเราใช้ start stream ดูนะ ดูซิว่ามันต่างกันไหมในการใช้ตัวของ CPU ดูนะครับ เห็นไหมครับ กินไป 27 แล้วนะ จากเมื่อกี้ 5-6%นะ กินไปโอ้โห 75 เห็นไหม ดูนะ CPU กิน100เลยเห็นไหม นะครับ นี่เป็นสาเหตุที่กระตุกเห็นไหม พอเราใช้ CPU compress เข้าไปเนี่ย มันก็ทำให้ ก็เรียกว่า performance CPU ทำงานหนัก มีผลทำให้ภาพเลยเห็นไหม delay กระตุกชัดเจนเลยไหม พัดลม CPU โน้ตบุ๊กพี่เสียงดังเลยนะครับ อันนี้ก็เห็นภาพว่า ต่ำสุดเมื่อกี้ที่เลือกนะครับ ถ้าเป็นหัวข้อ x264 ถ้าเราเลือกต่ำสุดเนี่ย มันจะกิน performance มากที่สุดทำให้กระตุกนะครับ ต้องปรับให้เหมาะสมนะครับ ภาพไม่ขึ้นเลยเห็นไหมกระตุกไป 100%เลยเห็นไหมกด stop เนี่ยครับเมื่อกี้กด process ไปภาพยังไม่ขึ้นเลยนะครับ เราต้องมาตั้งค่าใหม่นะครับไล่ให้เหมาะสมอาจจะมองว่า เอ๊ะ ถ้าตัวเมื่อกี้โอ้โห มันไม่ไหวพี่ เอาสักกลางๆหน่อย เอา fast หน่อย อ่ะ ตรงนี้นะครับ apply OK start stream นะครับ กดใหม่นะครับ คราวนี้เราเปลี่ยนแล้ว process ใหม่ เรามาดูที่ CPU นะครับ การทำงานเป็นยังไง เหลือประมาณ 50-60 อันนี้อย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างนี้ยังพอไหวนะครับ อยู่สักว่า 50-60 เนี่ยยังพอไหว นี่ขนาดแค่กล้องตัวเดียวนะ แต่ถ้าเกิดเล่นเกมอาจจะไม่เพียงพอนะ อันนี้ต้องปรับนะครับ อันดับแรกคือถ้าเกิดเราใช้ตัวการใช้ซอฟต์แวร์เข้ารหัสนะครับ หรือ CPU เนี่ยนะครับ ที่ไม่มีการ์ดจอเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ และปรับให้เหมาะสม มาดูอันที่2ครับสำหรับเครื่องที่เป็น gaming นะ เครื่องที่เป็น gaming สาย gaming หรือเครื่องที่มีการ์ดจอเยอะๆนะครับ เปลี่ยนเป็นการ์ดจอได้ เป็นฮาร์ดแวร์ที่เป็นการ์ดจอได้ โดยเข้ามาที่ setting ครับ เมื่อกี้เราใช้ CPU กด output นะครับ เมื่อกี้ x264 นะ หลักๆพี่ก๊อฟใช้ตัวนี้อยู่ครับ เพราะพี่ก๊อฟใช้การ์ดจอ NVIDIA เนี่ยก็กดไปที่ NVIDIA นะครับ ถ้าบางคนใช้ตัว CPU เห็นไหมก็คือเป็นชิปของ CPU AMD อย่างเงี้ย เป็นการ์ดจอ on นะครับ ก็ใช้ CPU AMD ได้นะครับ มันเลือกได้ 2 แบบนะครับ แต่เลือกที่ NVIDIA นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็กลับมาที่ตัว bitrate ก็คือปรับให้เหมาะสมก็คือ 9,000 สำหรับพี่ก๊อฟที่เป็น Full High Def นะ ถ้าใครเน็ตต่ำกว่านั้นก็คือเลือกต่ำลงมาตามรายละเอียดที่พี่ก๊อฟทิ้งด้านล่างไว้ คราวนี้มาดูที่ Quality Preset เห็นไหมหัวข้อคำว่า Preset นะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าบนสุดนะครับจำได้ไหมบนสุดคือ ต่ำสุดใช่ไหมบนสุดก็คือใช้ performance น้อยสุด แต่กลับกันนะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยล่างสุดคือใช้ performance น้อยสุดนะครับนี่เห็นไหม นะครับล่างสุดคือใช้ performance น้อยสุด บนสุดคือใช้ performance เยอะสุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นจะพี่ก๊อฟเริ่มต้นจากตัวล่างสุดก่อนแล้วกัน มาดูใช้ performance ยังไงกดโอเค กด start stream นะครับ นี่คือ start stream แล้วนะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมภาพขึ้นมาแล้วนะครับ มีภาพขึ้นมาแล้วนะครับ จะเห็นว่า CPU เนี่ยกินแค่ 1% 1 1 1.5 อย่างเงี้ย 1%อย่างเงี้ยนะครับ ไม่เยอะนะครับ จะเห็นว่า CPU กินน้อยมาก เพราะมันไม่ได้ใช้ CPU ในการ process เพราะมันไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ในการเข้ารหัสและใช้ CPU ในการประมวลผลเข้าไปนะครับ ใช้การ์ดจอ เรามาดูที่ตรงไหน ดูที่ Task Manager เหมือนเดิม แต่คราวนี้เราจะกดมาดูที่การ์ดจอแล้วว่าใช้ CPU ใช้ GPU ไปเท่าไหร่ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ ดูได้เลยว่าใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้แหละก็มีผลเหมือนกันว่าถ้าเราใช้ GPU มากนะครับ ก็มีผลกับการใช้งานเหมือนกัน ตอนนี้ใช้ GPU อยู่ที่ประมาณแค่เท่าไหร่ ถ้าเกิดเป็น GPU ที่เป็น NVIDIA เนี่ย 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราปรับใหม่นะครับ เราปรับใหม่ กดมาที่ Setting เหมือนเดิมครับ คราวนี้เราจะใช้ตัว Present เนี่ยความละเอียดให้สูงขึ้นก็คือความอิ่มของภาพความคุณภาพภาพที่มากขึ้น กดมาที่ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ตัว Max Quality เลยนะครับ Max เลย แล้วกด Apply กดโอเค และกด Start Stream เหมือนเดิมครับ คราวนี้นะครับก็จะเห็นว่าอ่ะ CPU ก็เหมือนเดิมนี่ 1% 1 กว่าๆเห็นไหมครับนะครับ 1% 1 กว่าๆนะครับ แต่กลับมาดูที่การ์ดจอเราครับ การ์ดจอตอนนี้นะครับยังใช้อยู่ที่ไหน40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะ เพราะอันเนี้ยนะครับพี่ก๊อฟใช้กล้องจะเป็นเว็บแคมเนี่ยถือว่ายังกิน performance เพียงพอนะครับ เพียงพอถ้าเกิดเราใช้ Max Quality ได้ ถือว่าเพียงพอ แต่ในกรณีที่น้องเล่นเกมนะครับ น้องเล่นเกมแล้วไปเซตแบบนี้แล้วมาดูที่ตัว GPU แล้วมันกินไปที่ 90% performance เนี่ย อันเนี้ยนะครับ แสดงว่าเริ่มไม่เพียงพออาจจะมีกระตุกได้ ก็ต้องเป็นการเซตในการดูว่า load balance ของมันว่าให้เหมาะสมนะครับว่าอย่าใช้จนเยอะจนเกินไป มีพื้นที่เหลือเวลาเราเปิดโปรแกรมเกิดมีแอปพลิเคชันบางแอปเนี่ยมัน run อยู่นะครับ แฝงอยู่เนี่ยมันจะทำให้ไม่กระตุกนะครับ เน้นตรงนี้แหละนะครับว่า performance ที่เราเซตใช้งานอยู่เนี่ยคือตัวการ setting ตรงนี้มันเพียงพอหรือเปล่านะครับกด stop กดมาตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ หัวข้อเอา output เนี่ยหัวข้อ present คือสำคัญ เซตตรงนี้แหละครับ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์ไล่ลงมานะครับ จากถ้าเกิดเป็นการ์ดจอเนี่ยไล่จากตัวล่างขึ้นบน แต่ถ้าเป็นตัว x264 ไล่จากบนลงล่างนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ คือ recheck จากตัวอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ ถ้าเน็ตโอเค performance ได้นะครับ ก็มาเช็คในตัวของฮาร์ดแวร์แล้วก็ปรับคุณภาพให้เหมาะสมนะครับ โดยปัจจุบันพี่ก๊อฟใช้เนี่ยพี่ก๊อฟจะใช้ตัว performance ก่อนนะครับ ไม่ได้ใช้ max quality หรอกนะใช้ performance นะครับ นี่คือขั้นตอนที่พี่ก๊อฟใช้งานในชีวิตประจำวันว่าถ้าเกิดสมมติว่าพี่ก๊อฟเจอปัญหาเอ๊ะกระตุกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยพี่ก๊อฟจะใช้วิธีการ recheck อย่างนี้นะครับแก้ไขปัญหาแบบนี้นะครับสำหรับการ stream OBS นะครับใครที่ใช้งาน OBS อยู่ก็ลองนำไปใช้งานกันดูครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับกับการใช้งาน OBS ที่มาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ